ตัว Office Robot นะครับ มันจะเป็นตัว RPA ครับ RPA มันก็คือ Robotic Process Automation นะครับ ก็คือระบบที่จะเป็นการนำ Rule Engine Machine Learning และ AI มาใช้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Save As นะครับ เพราะถ้าเราเซฟเมื่อกี้มันจะไปทับกับตรงตัวก่อนหน้านี้นะครับ